ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนเทพธิดาบาร์บี้นะคะ วันนี้นะคะบี้ก็จะมาดูดวงนะคะ ให้กับชาวธาตุน้ำเป็นดวงความรักนะคะ ช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนนะคะ พฤศจิกายนนะ การอ่านเป็นการอ่านแบบ general reading เช่นเคยนะคะ คือการอ่านทั่วไปอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเรื่องราวอาจสลับกันตรงมากตรงน้อยยังไงนะคะ ก็ดูไว้เป็น guideline ในชีวิตนะคะ อย่าเพิ่งไปตัดสินใจว่าเป็นดวงของตัวเอง 100%นะสำหรับใครที่อยากเช็คดวงส่วนตัวอยากโทรปรึกษาอยากดูแบบ YouTube นะคะ สามารถที่จะ add ไลน์สอบถามรายละเอียดได้ด้านล่างนะคะ บี้ทิ้งไลน์ไว้ในช่อง description นะคะ ถ้าเรามีบุญสัมพันธ์ร่วมกันเราก็จะได้คุยกันนะคะ ก็ไปดูสามารถที่จะดูรีวิวนะคะ ได้ที่ชุมชน Story นะคะ แล้วก็ Fanpage นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะทุกคน ฝากอีกหนึ่งช่องทางนะคะ คือ <laughs> จะพูดอะไร ช่องใหม่ของบาร์บี้นะคะ ชื่อช่องว่าบาร์บี้ชิสา เป็นภาษาไทยล้วนนะคะบอใบไม้สระอาบอใบไม้สระอีไม้โทนะคะชอช้างสระอีสอเสือสระอานะคะ แล้วก็ จะบอกว่าเพื่อนๆดูวันที่ด้านล่างเนาะมีทิ้งไว้ในช่อง description นะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะสำหรับชาวธาตุน้ำธาตุน้ำจะมีกรกฎมีนพิจิกนะ มา อันนี้เป็นดวงความรักของทุกๆสถานะนะคะ เป็นเหมือนแบบเปรียบเสมือนแบบพื้นดวงเบาๆกรุบๆนะคะ ดูซิว่าเกณฑ์แบบชะตานะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรในช่วงนี้นะ ขอพลังงานไพ่หน่อยจ้า ชาวธาตุน้ำ ดวงความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรคะ ขอพลังงานไพ่ให้ชาวธาตุน้ำหน่อยค่ะ เกณฑ์ความรักดวงชะตาความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงบ้างคะ ขอพลังงานธาตุน้ำหน่อยจ้า ความรักความสัมพันธ์ของธาตุน้ำเป็นยังไงคะ โอ้โอ มาค่ะ ไพ่ใบแรกค่ะ Four of Pentacles นะคะ Two of Pentacle ค่ะ8เหรียญนะคะ ไพ่10เหรียญ Queen of Wands ค่ะ ไพ่10ไม้เท้าค่ะThe Fool นะคะ The Fool Hermit จ้า Two of Swords นะคะ จบด้วยไพ่ Ace of Cups ค่ะ วันนี้ฉันเดินเข้าป่า ฉันเจอนกตัวหนึ่ง ไปค่ะ ธาตุน้ำเข้าป่าไปเลยค่ะ เดินทางนะคะ เดินทางเข้าป่า โอเค บี้เห็นแล้ว มาเดี๋ยวบี้ขอขยายไพ่พื้นดวงหน่อยนะคะ ขอขยาย10ใบพื้นดวงหน่อยค่ะ ใบนี้กระเด้ง The Devil ค่ะ ขยาย10ใบพื้นดวงหน่อยค่ะว่าเป็นยังไง ไพ่ Knight of Wands ค่ะไพ่ Empress ไพ่ Knight of Pentacles ค่ะไพ่ Page of เหรียญ10ดาบมาจ้า10ถ้วยก็มาค่ะมาแบบทุกคนมาแบบ10 10 10อะ10ไม้โอ้ยเจ็บ10ไม้10ถ้วย10ดาบจุกๆ10 10 10เฮ้ยทุกคนมี10เหรียญด้วยอ่ะ10ไปหมดคือเกิดอะไรขึ้น Queen of Wands นะคะ ไพ่ Seven of Cup นะคะไพ่ Five of Swords จบด้วยไพ่ Queen of Swords ตั้งดาบเลยค่ะ ธาตุน้ำแบบ ติดขาดมากช่วงนี้ค่อนข้างโหดร้ายทารุณนะ ทารุณกรรมมากบี้ไม่เปิด Romance Angel แล้วกันบี้ขออ่านไพ่เลยแล้วกันนะคะ คือ มันหลายอารมณ์ไปหมดเลยนะธาตุน้ำบอกเลยช่วงนี้คือน้ำน้ำนะคะมันแบบไม่แน่ไม่นอนแปรปรวนมีเรื่องราวมากมายเข้ามาแบบที่ผ่านมานะคะสถานการณ์ที่พี่จะพูดถึงเนี่ยมันอาจจะเป็นในอดีตหรือว่ามันกำลังจะเกิดขึ้นในช่วงเกณฑ์นี้นะคะ ไม่ว่าอะไรก็จะเกิดขึ้นก็แล้วแต่พี่อยากจะบอกว่า10เหรียญคือความมีความสุขแบบอเลอสุดอะไรสุด10ถ้วยอะไรอย่างเงี้ย ดีแต่คือ10ไม้กับ10ดาบมันก็เจ็บปวดมากที่สุดเหมือนกันนะคะ เวลาธาตุน้ำช่วงเนี้ยเป็นเกณฑ์ที่เวลาสุขสุขสุดเวลาแบบทุกข์ก็คือทุกข์สุดเลยมันเป็นเหมือนแบบ อารมณ์มันไม่ balance กันอะ แบบสุขก็คือสุขเลยทุกข์ก็คือทุกข์เลยอะไรประมาณเนี้ยนะคะแต่ว่าเท่าที่บี้เห็นบี้มองว่า บี้ไม่รู้นะว่า พลังงานเนี้ยมันจะยังไงมีเรื่องรักสามเศร้าไหมคะแต่บี้ก็แอบเห็นแหละ Empress โอเค ใช่มีการโกหกปิดบังหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ใช่ชัดแบบชัดแบบชัดมากชัดจริงๆชัดแบบ ไม่มีอะไรจะชัดกว่านี้ชัดนึกว่าแว่นขยายคือแบบเรื่องรักสามเศร้าแน่นอน คือแต่ไม่ได้พูดนะว่าแบบอ่ะ ทุกคนก็เข้ามาดูบี้แล้วก็รู้สึกว่าแบบเจออีกแล้วเหรอรักสามเศร้าอีกแล้วคือคุณเจอมานานแล้วโอเคปะโอเคปะถ้าน้ำเจอมานานแล้วเพียงแต่บี้จะบอกว่าถ้าน้ำคุณแบบหลายอารมณ์มากคุณทนกับอีตานี่คุณทนกับคนคนนี้มานานมากแล้วมันก็ขึ้นลงอยู่อย่างนั้นอะ energy ในความคิดของคุณเป็นไพ่สองดาบนะคะไพ่สองดาบคือแบบ เหมือนแบบ มันเจ็บก็เจ็บมาเยอะเวลาที่คุณมีความสุขกับคนคนนี้คุณก็สุขสุดเลยเสพสุขสุดเลยคือแบบคนคนนี้คือคนที่แบบทำให้คุณมีความสุขแบบมากๆแบบในชีวิตจริงๆอะแต่พอเวลาที่คุณทุกข์อะเขาก็ทำให้คุณเจ็บปวดเหมือนกันอะเจ็บปวดในชนิดที่ว่า10ดาบก็คือเหมือนแบบ บุดโดนแทงข้างหลังโดนเจ็บแบบลุกก็ไม่ไหวแล้วอะคือกูจะตายอยู่แล้วอะไรประมาณเนี้ยทุกคน แล้วก็แบบรู้สึกอึดอัดแล้วก็ลำบากใจแบบเหมือนแบบแบกรับความรู้สึกทุกอย่างมาเหมือนตัวเขาเองอะไม่ได้แบบผ่อนเบาอะไรในความรู้สึกนี้เลยมันเหมือนแบบ ทุกอย่างมันเริ่มไม่ไหวแล้วอะทุกคน10ไม้กับ10ดาบถึงแม้ว่ามันจะมีความสุขแบบมากๆถึงแม้ว่าคนคนนี้เขาจะแบบ ช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันมันมีความสุขมากๆแต่มันมี energy เกี่ยวกับเรื่องรักสามเศร้าไงแล้วทีเนี้ยแบบ เมื่อก่อนนะธาตุน้ำบี้บอกเลยว่าบี้รู้สึกว่าธาตุน้ำจะเป็นคนที่แบบคิดมากนะแล้วก็แบบพยายามหาทางทุกวิธีว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้หรือว่าจะทำยังไงให้ทุกอย่างมันดีขึ้นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย คือ ธาตุน้ำคุณพยายามมามากพยายามมากจนเหนื่อยจนแบบแทบลากโคงจนแบบว่าเหมือนแบบ ฉันเหมือนคนไม่มีกำลังและหมดแรงคือแบบ มันไม่ไหวแล้วอะจริงๆคือคุณรู้สึกว่ามันมากพอในขีดจำกัดของคนคนหนึ่งที่แบบจะอดทนอะไรแบบนี้แล้วอะสิ่งที่ชาวท่าน้ำทำนั่นก็คือแบบณตอนนี้คือชาวท่าน้ำแบบ ไม่สนแล้วอะไม่สนอะไรแล้วคือบนโลกใบนี้ก็คือ คุณอยากจะ save ตัวเองให้มากที่สุดนะตอนเนี้ยคุณไม่ ถามว่าไม่ได้แคร์ขนาดนั้นไหมคือไม่แคร์เขาหรือเปล่าคือไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่าคุณอยากที่จะแบบมีความสุขในชีวิตแล้วว่าคุณอยากที่จะแบบ หันไปสนใจเรื่องของการงานการเงินเอาเวลาไปสนใจเรื่องการงานการเงินอะไรอย่างงี้มากกว่าหรือว่าแบบทำยังไงก็ได้โฟกัสในชีวิตของตัวเองให้ ชีวิตของตัวเองดูดีมีคุณค่าดูแบบดูมีอะไรแบบคุณเบื่อในสภาวะความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนหรือว่าสภาวะความสัมพันธ์ที่มันมี 2-3 คนคุณรู้สึกว่าแบบ คุณไม่รู้จะเอายังไงต่อไปอะชาวท่าน้ำคุณเหมือนเป็นคนแบบหนีปัญหาไปเลยอะคุณเหมือนเป็นคนที่แบบ ฉันจะออกไปจากโลกใบนี้ฉันไม่สนใจแล้วว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงคือเมื่อก่อนอะชาวท่าน้ำจะเป็น feel แบบคิดมากว่าแบบเขาจะคิดกับเรายังไงเขาจะรู้สึกยังไงถ้าเราไม่คุยกับเขาเนี่ยเขาจะไปคุยกับคนอื่นไหมเขาจะนอกใจไหมเขาทำอะไรอยู่เขานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่คือชาวท่าน้ำตอนนี้คุณไม่สนแบบ คือไม่สนพูดหยาบๆเลยคือไม่สนหาอะไรแล้วอะคือปล่อยแล้วว่าแบบเอาเลยแบบ เอาที่เธอสบายใจเอาเลยแบบเธอจะทำอะไรก็เรื่องของเธอเลยคือแบบ มึงจะทำอะไรมันก็เรื่องของมึงอย่างนี้เลยอะคือแบบฉันจะ ชาวท่าน้ำจะออกเดินทางจะแบบ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขจะลุยจะทำในสิ่งที่อยากจะทำและโอเคในเมื่อคุณอยากจะทำในสิ่งที่คุณอยากทำใช่ไหมโอเคงั้นฉันก็ขอทำในสิ่งที่ฉันอยากจะทำบ้างละกันในเมื่อคุณยังแบบ อยากทำอะไรก็ได้งั้นฉันก็จะทำในสิ่งที่ฉันต้องการบ้างละกันอะไรประมาณเนี้ยถ้าน้ำคุณแบบไม่สน no สน no care อะไรแล้วอะจริงๆเพราะว่าแบบ คุณรู้สึกว่าคุณหนักจริงๆนะธาตุน้ำคุณหนักจริงๆหนักจนแบบบางคนจะเป็นประสาทจะเป็นบ้าอยู่แล้วอะก็เลยรู้สึกว่าคือ ต้องดึงตัวเองกลับมาแล้วในความรู้สึกนี้อะไรประมาณเนี้ยคือถ้าแบบไม่ระงับตัวเองก็คงจะแบบก็คงจะรู้สึกว่าแบบเราคงแบบไม่ไหวแล้วจริงๆอะไรประมาณเนี้ยก็เลยแบบ จำเป็นจะต้อง ดึงตัวเองกลับเข้ามานะคะในสติในอะไรอย่างนี้นะ มา ต่อมานะคะเรามาดูที่ตัวตนของเขากันบ้างคนคนนั้นคนที่ชาวท่าน้ำดิวด้วยเนี่ยเขาเองเป็นอย่างไรบ้างเขาคิดยังไงกับชาวท่าน้ำแล้วก็ energy ของเขาเป็นยังไงตัวตนของเขาเป็นยังไงนะคะขอพลังงานไพ่ตัวตนของคนคนนั้นค่ะคนที่ชาวท่าน้ำนึกถึงหรือว่าคิดถึงด้วยเนี่ย เขาคนนั้นเป็นอย่างไรคะตัวตนของเขา ขอไพ่ตัวตนของคนที่ชาวท่าน้ำนึกถึง The Sun ตัวตนของคนที่ชาวท่าน้ำคิดถึงแล้วก็นึกถึงด้วยค่ะ Empress นะคะไพ่ The Magician The World โอ้โห Happy Happy มาก นาง Happy สุดๆ แต่ถามว่า ทำไมนางดูแบบ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายแป๊บนึงนะ เราจะถามว่าถ้าชาวท่าน้ำหายไปไม่ได้ยุ่งกับนางนางจะรู้สึกยังไง นางก็เครียดนะแต่จริงๆแล้วนางเครียดนางก็ตัดชาวท่าน้ำไม่ได้หรอก The Lovers รู้สึกเจ็บเหมือนกันแต่แบบ แต่ที่ผ่านมานางมีความสุขอยู่ฝ่ายเดียวเลยอะมีแต่ชาวท่าน้ำเท่านั้นแหละที่แบบ โทษทีนะประสาทแดกอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเครียดเรื่องนางแต่ดูตัวนางแบบมีแต่ได้กับได้อะมีแต่แบบ มีความสุขอะดูแบบชีวิตแบบโอเคอะ เขาคิดยังไงกับชาวท่าน้ำคะ The Devil Hangman Oh my god ชาวท่าน้ำ เขาก็รู้นะว่าชาวท่าน้ำเครียดหรืออะไรแต่ว่าเขาก็แบบ มันเป็น energy สามเศร้าชัดมากคือแบบ ดูใจร้ายจังเลยอะบี้ไม่รู้อะบี้รู้สึกว่าในขณะที่ชาวท่าน้ำแบบ เครียดแบบไม่มีความสุขกับชีวิตอะแบบเป็นบ้าเป็นประสาทแบบ ทุกข์แบบโดนแทงข้างหลังร้องไห้บางคนนอนไม่หลับบางคนแบบว่า มันไปต่อไม่ได้มันอึดอัดมันแบบน่าชื่นอกตรมมันแบบระทมใจอะไรประมาณเนี้ยแต่พอแบบบี้ได้เห็นตัวตนของคนคนนี้คือเขาแบบ ดูไม่ค่อยแบบรู้ร้อนรู้หนาวอะไรเลยอะ คือแบบอาจจะที่ผ่านมาเพราะเขาแบบคือบอกตรงอะดูเห็นแก่ตัวมากอะดูแบบเป็น feel แบบ ทำเรื่องไว้เองแต่คือไม่คิดที่จะแก้อะไรไม่คิดที่จะทำอะไรให้มันดีขึ้นมาเลยอะยังคงแบบถ้าตัวเขาเองรู้สึกว่าการมี2คนการมี3คนมัน happy ในตัวของเขาเขาก็จะทำแบบนั้นอะโดยที่เขาไม่ได้แคร์เลยอะว่าชาวท่าน้ำคุณจะรู้สึกแบบ fail ไหมคุณจะรู้สึกยังไงที่แบบว่า คุณโดนเป็นตัวเลือกในความสัมพันธ์คุณจะรู้สึกไงที่คุณแบบ อยู่ในสถานการณ์แบบนี้คือเขาไม่ได้คิดเลยอะเขาคิดแค่ว่าเขาแบบ เขาได้อะไรเขามีความสุขอะไรคือเขาอะฝ่ายเขาอะมีแต่ได้กับได้อะชาวท่าน้ำเรื่องราวสลับกันได้นะแต่แบบ บี้รู้สึกว่ามันโคตรไม่แฟร์อะท่าน้ำคือมันไม่แปลกหรอกที่ชาวท่าน้ำจะแบบจะเข้าป่าจะแบบไม่สนอะไรแล้วอะคือคุณทำอย่างเงี้ยถูกต้องที่สุดแล้วคือบี้แบบ บี้สนับสนุนเลยอะเพราะบี้รู้สึกว่าแม่งใจร้ายเกินไปอะคนคนนี้แบบใจร้ายกับคุณเกินไปอะ ให้แบบให้เขาได้รู้ซะบ้างว่าแบบ คือคุณควรที่จะรักตัวเองได้แล้วเพราะว่าแบบเขาไม่ได้รักเราแบบ ขนาดนั้นแบบเขายังคงมีความแบบรักตัวเองมากที่สุดอะนะ สิ่งที่คุณทำอะชาวท่าน้ำคุณทุ่มเทคุณ everything กับเขาแต่คือตัวเขาเองเขาแบบ เขาแบบโอ้ พี่เห็นไพ่แล้วหงุดหงิดอยากจะเดินไปชกหน้า <laughs> คือมันเป็น feel แบบนางกอบโกยความสุขโดยที่แบบ อยู่ในความทุกข์ของคนอื่นอ่ะมันใช่หรอธาตุน้ำก็คือแบบมันก็ไม่แปลกหรอกที่แบบคุณเลือกไปบางคนที่แบบเลือกเดินออกไปมันก็โอเคอยู่อะแฟร์อยู่แบบ นั่นแหละเดี๋ยวขอไพ่ Romance Angel หน่อยอยู่ดีก็โมโหอ่ะ Romance Angel 6ใบเนี่ยค่ะอยู่ดีก็โมโหทุกคน <laughs> ก็จริงอ่ะคือไพ่มันเหมือนนรกกับสวรรค์เลยอ่ะคือคุณเหมือนแบบตกนรกในใจคือแบบรู้สึกแบบเสียใจในใจหรือรู้สึกร้องไห้รู้สึกแบบทุกข์ระทมในขณะที่เขาแบบ what คืออะไรฉันมีความสุขฉันแบบว่าชีวิตฉันมีแต่เงินมีแต่ทองคือชีวิตดีๆแต่แบบ แล้วทำไมกูต้องมาร้องไห้เพื่อคนคนนี้ด้วยวะคือแม่งไม่กระทบอะไรเลยหรอแบบจิตใต้สำนึกมีบ้างไหมอะ New Love ค่ะ It's safe for your love หรอ Separation past life relation ก็ยังมี passion ต่อกันอยู่ forgive and learning children ไม่รู้สึกไพ่ก็ไม่ได้แบบว่า โยงไปว่าแบบจะอะไรมันจะดีขึ้นมานะแต่ว่า มันคือบี้สนับสนุนมากถ้าชาวท่านั้นจะแบบกลับไปอยู่กับตัวเองอะนะคะไพ่ Justice ถ้าชาวท่านั้นจะแบบไป happy กับเพื่อนไป hang out กับเพื่อนไปเที่ยวกับเพื่อนหรือว่าทำตัวห่างเขาบ้าง เพื่อให้เขาได้แบบ ได้เข็ดหรือว่าได้เรียนรู้อะไรซะบ้างมันก็ดีนะจริงๆแล้วอะแบบธาตุน้ำคือถ้าคุณได้แบบเดินออกไปหรือถ้าคุณได้แบบเลือกที่จะแบบออกมาโดยไม่สนอะไรแล้วอะคุณก็จะไม่สนใจด้วยว่าต่อให้ผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงต่อให้คุณจะเลิกกับเขาหรือเปล่าแต่คุณแค่แบบรู้ตัวว่าคุณอยู่จุดๆเนี้ยมันไม่ไหวแล้วจริงๆอะแล้วสิ่งที่พี่มองเห็นมันก็จริงอะแบบการที่เรายอมการที่เราทำความดีอะ มันบางทีอะ สำหรับบางคนอ่ะอาจจะคิดว่าเราจะได้ความดีตอบแทนเราจะแบบได้รับในสิ่งที่เราทำใช่ปะแต่กับบางคนอ่ะกับโดนเอาเปรียบอ่ะเข้าใจป่ะความดีของเรากับโดนคนคนนึงทำร้ายหรือว่าเอาเปรียบมันก็ไม่ยุติธรรมเหมือนกันนะคะคุณไพ่ Justice ก็บอกว่าโอเคถ้าเกิดเขาแบบทักมาก็ทักกลับไปคือแบบโอเคเธอหายไปแล้วก็หายไปบ้างคือแบบคือจริงๆอ่ะบี้ไม่ได้แนะนำเลยนะคือพูดตรงตามนิสัยบี้จากประสบการณ์ในการดูดวงแล้วก็แบบ การที่ให้คำแนะนำให้คำปรึกษากับผู้คนอ่ะบี้ไม่เคยพูดเลยนะว่าแบบคนนี้ทำแบบนี้แล้วต้องประชดคือบี้ไม่ชอบนิสัยแบบนี้เลยแต่ว่าเท่าที่บี้เห็นหน้าไพ่อ่ะ มึงต้องโดนบ้างแล้วแหละ <laughs> ไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลยจริงๆนะคู่กรณีของคุณเนี่ยมันต้องโดนสักทีจริงๆเข้าใจปะคือมันหมั่นไส้อ่ะมันก็เลยแบบอยากให้ชาวธาตุน้ำแบบหันมาเห็นคุณค่าของตัวเองแบบเชิดหยิ่งทำตัวแบบอย่างนั้นเลยคือจริงๆอ่ะ บี้จะไม่แนะนำแบบนี้เลยถ้าแบบไพ่มันไม่ขึ้นออกมาแบบคอนทราสต์กันแบบต่างกันลิบลับฟ้าดินขนาดนี้แบบมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบ ทำไมชาติน้ำต้องไปทนวะกับคนที่มันเห็นแก่ตัวแบบเนี้ยอะไรประมาณเนี้ยนะคะแต่มันไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนนะไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหแห่กันไปประชดด้วยนี่นั่นไม่เอานะคือมันขึ้นอยู่กับ ว่าดวงเนี้ยมันโดนใจกับใครหรือเปล่าแต่ถ้าไม่มั่นใจว่าเป็นของตัวเองหรือเปล่าก็มาเช็คดวงกับบี้อีกทีนึงแต่ว่า นะบี้รู้สึกว่าแค้นนี้มันต้องมีบ้างอะจริงๆนะ เราดูไพ่แนะนำกันบ้างนะคะไพ่อยากจะบอกอะไรให้กับชาวธาตุน้ำบ้าง ไพ่แนะนำอะไรบ้างคะให้กับชาวธาตุน้ำไพ่อยากจะบอกอะไรชาวธาตุน้ำคะ ให้คุณนิ่งเอาไว้ให้มากที่สุดถ้าคุณยังตัดสินใจอะไรไม่ได้นิ่งนิ่งแบบนิ่งแบบนิ่งเลยอะนิ่งแบบเนี่ยมัตตาสังนอนมัตตาสังแล้วก็ตายแบบนิ่งจริงๆอะแบบนิ่งจริงๆเลยนิ่งจริงๆแล้วก็รอดูว่านางจะยังไงนะคะ คือเลิกคือเอาง่ายเลิกพยายามแล้วอะคือเลิกเถอะเอาเวลาเนี่ยไปทำเงินทำทองขึ้นไพ่จัสติกเห็นปะ คือแบบมันไม่ยุติธรรมมันไม่แฟร์ที่ผ่านมาคุณรู้สึกมากเกินไปนู่นนี่นั่นคือไม่ต้องกลัวว่ามันจะจบ ความสัมพันธ์นี้มันจะจบหรือว่ายังไงคือทุกอย่างมันก็ยังวนลูปเดิมอะบี้นึกถึงคำพูดของศรีริต้านะคะที่ศรีริต้าบอกว่าการทำอะไรแบบเดิมๆก็ได้ผลลัพธ์แบบเดิมๆที่ผ่านมาชาวธาตุน้ำคุณอาจจะแบบว่า ไล่ตามเขาที่ผ่านมาคุณอาจจะงอเขาที่ผ่านมาคุณอาจจะ spoil เขามากเกินไปไม่ได้ปล่อยให้เขาแบบทำอะไรเพื่อคุณบ้างหรือว่าหัดทักคุณมาบ้างหรือว่าแบบ ทำดีกับคุณบ้างหรือว่าแบบ ไม่ได้หัดให้นางรู้สึกว่าแบบการสูญเสียคืออะไรไม่ได้หัดให้นางได้รู้สึกว่าแบบจริงๆคุณไม่ควรทำอย่างนี้นะสิ่งที่คุณทำกับคนอื่นเนี่ยมันแย่มากๆคนอื่นเขารู้สึกแย่มากๆคือเหมือนสั่งสอนให้นางได้รู้บ้างว่า ฉันก็เจ็บฉันก็มีหัวใจ ฉันก็แบบรู้สึกนะเว้ยคือแบบไม่แคร์ใช่ไหมเธอคิดว่าฉันจะทำไม่ได้เหรอเธอคิดว่าธาตุน้ำจะแบบว่าอ่อนแอเหรอวันนี้ฉันลุกขึ้นมายืนสู้นะคะต่อให้คุณแบบ คือจริงๆการประชดประชันการมีคนอื่นบี้ไม่ได้สนับสนุนนะบี้แค่อยากจะให้เขารู้โดยการที่คุณหัดนิ่งบ้างโดยการที่แบบคุณเย็นชากับเขาบ้างแค่นั้นเองนะคะเพื่อที่ให้สถานการณ์มันดีขึ้นบี้ไม่ได้บอกว่าการประชดครั้งเนี้ยคือการที่ให้ชาวท่าน้ำแบบไปมีชู้ไปมีกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ใช่นะคือปล่อยให้นางได้แบบทำบ้างสิหัดทำบ้างสิทำเพื่อฉันบ้างพยายามเพื่อฉันบ้างสิถ้าเธอไม่พยายามก็ไม่ต้องแบบไม่ต้องเอาหัวใจเราไปแล้วก็ขอ save ใจเราเอาไว้ในเมื่อหัวใจของเราเราให้เธอไปถ้าเธอแบบไม่รับมันเราก็ขอหัวใจเราคืนนะอะไรประมาณนี้นะคะ ประมาณนั้นนะคะชาวท่าน้ำบอกเลย episode นี้บอกเลยต้องสู้อย่าไปยอมค่ะเพราะว่าคุณเจ็บมาเยอะมากๆเจ็บมาเยอะมากๆแล้วแบบบอกตรงๆนะนางได้ใจ นางได้ใจดังนั้นค่ะเนยห้ามยอมค่ะรอบนี้บอกเลยต้องใจแข็งใจเด็ดนะคะ Keep an open mind ไม่ก็ห่างกันสักพักนึงก่อนก็ได้นะคะ เพื่อให้คือไม่ได้ให้บอกแค้นให้อะไรนะแต่แบบว่า ทำอะไรก็ได้ที่คุณมีความสุขทำอะไรก็ได้ที่มัน save จิตใจของคุณแล้วก็ อยากให้ชาวธาตุน้ำนะคะ ดึงความเป็นตัวเองออกมาไม่ต้องไป fake เพื่อใครไม่ต้องพยายามอะไรเพื่อใครแล้วอยากทำอะไรทำเลยอยากไปเที่ยวไปเที่ยวอยากเจอเพื่อนเจอเพื่อนคือเอาเวลาเนี้ยไปใส่ใจตัวเองแบบสุดปังไปเลยนะไม่ต้องเอาเวลาไปเสียกับคนคนหนึ่งอะปล่อยเขาไปเขาอยากจะเย็นชาก็เย็นชากลับจบนะคะตามนั้นนะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็คอมเมนต์ว่า มันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าดุเดือดยังไงนะคะคอมเมนต์ให้บี้ด้วยนะคะไว้เจอกันค่ะท่านนะบ๊ายบายค่ะ